เอ้ยโอ้โห
<unintelligible>
สองแมตช์ที่ผ่านมาต้องบอกเลยครับว่า โอ้ยซีดอ่ะให้คุณพูดภาพรวมคร่าวๆแล้วกันสองเกมที่ผ่านมาก่อนเอ่อเห็นหลายท่านบอกแต่ผมก็รู้สึกนะว่าวันนี้เราฆ่าไม่ตายเราเราเบาไปนิดนึง
ผมว่าจริง ๆ ฆ่าไม่ตายเนี่ย เราน่าจะโดนบ่นทุกนัด
แต่โอเคแต่มันมีอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือข้อดีก็คือว่าดาวรุ่งของเราฉายแสงนะไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าไม่ว่าจะเป็นนุกนิกนะครับหรือเอ่อใครคนนะวลิศลาถูกไหมคือเฟิร์นเนี่ยโอเคอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหมาแล้วแบบร่างทองแล้วแบบเด่นกว่าพี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยหลายๆจังหวะเฟิร์นทำได้ดีนะเว้ยทีมชาติไทยเจอกับตุรกีวอลเลย์บอลหญิง
อืม อืม อืม
VNL
อืม
ฟันธงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงและก็ต้องพัดดีสวัสดีครับคุณต้องครับ
<unintelligible> ครับ สวัสดีครับคุณแตงโมครับ
โอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้วอลเลย์บอล VNL คุณต้องครับทุกท่านฮะก็ผ่านมาสองนัดแล้วเนาะอ่า
เป็นยังไงครับ? ครับ
สำหรับวันนี้ครับมันจะตีกันในช่วงเย็นหน่อยปกติแล้วบ่ายสองใช่ไหมสองนัดที่ผ่านมาคุณต้อง
อืม ใช่ครับ
คราวนี้ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะตีกันหกโมงครึ่งนะครับ
ครับ
คือก็เวลาทำการเลยบอกได้เลยแล้วก็เจอกับเกมใหญ่ด้วยคุณต้องฮะ
พรุ่งนี้รถจะไม่ติดนะครับ
คือเรา
เกม เกมวันนี้รถจะไม่ติด
อะไรนะครับ
เพราะว่าคนจะกลับบ้านไปดูวอลเลย์ครับ
เอ้ยโอ้โหสองแมตช์ที่ผ่านมาต้องบอกเลยครับว่าโอ้ยซีดอ่ะให้คุณพูดภาพรวมคร่าวๆแล้วกันสองเกมที่ผ่านมาก่อน
<unintelligible> คืออยากจะร้องเพลงบุรินทร์นะครับ
ยังไงฮะ
ว่าเกือบ เกือบลืมไปแล้วครับ ว่าฉันเคยรักเธอมาก่อนนะครับ เพราะว่าเกือบทุกนัด
<chuckles>
คือเกือบคือจริง
ครับ
ๆ ไม่ได้ว่าเล่นไม่ดีนะ ผมว่าจริง ๆ มันก็สู้กันได้ทั้ง สอง ทีมอะ เราสู้โปแลนด์ก็ได้นะครับ โอกาสเก็บเซตก็เกือบมี
ครับ
เจอกับเบลเยียม จริง ๆ ผมว่าเบลเยียมเนี่ยในสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะเป็นคู่แข่งที่ผมมองว่าสูสีที่สุดแล้ว มีโอกาสชนะ
อ่า
คือภาพรวมผมมองว่า คือเกมรุกเนี่ยถือว่ามีโอกาสบุกดี แต่ถ้าการได้แต้มเนี่ยมันอาจจะยังไม่ขาดมากนัก ผมใช้คำนี้ ยังไม่คมทุกลูกแล้วกันนะครับ ส่วนเกมรับเนี่ย
อ่า
เกมแรกไม่ค่อยดี เกมสอง
อืม
มีดีช่วงกลางของเกม แต่ว่าพอปลาย ๆ เนี่ยเราไปรับบอลแรกหลุดบ่อยมาก มันก็เลยมีเหตุการณ์ที่ทำให้ อ่า เรามีช่วงหนึ่งที่นำถึง ห้า แต้ม แต่เราปิดไม่ได้ เพราะว่ามันเกิดจากการรับบอลแรกไม่ดี
ครับ
ซึ่งจริง ๆ มันเป็นสิ่งที่เน้นอยู่แล้ว มันก็เลยแบบว่า <tsk> ผมว่าเลยมันก็กลายเป็นใน ในด้านกลับกันอะนะ พอรับบอลแรกไม่ได้ มันก็เซตเกมบุกไม่ได้ ทำให้เราเสียศูนย์ไป แต่ถ้าภาพรวมส่วนตัวผมอะ
อืม
ผมได้เห็นฟอร์มน้อง ๆ หลาย ๆ คนน่ะ หมุนเวียนขึ้นมาตามจังหวะจะโคนน่ะดี ไม่ว่าจะเป็นน้องเฟิร์น วริศรา ก็มีจังหวะที่ทำแต้มได้ดี มีช่วงไอ้เกมที่เราได้เซตอะ ในเซตที่ ในเซตที่ สาม เนี่ย น้องเตยหัทยาลงมาเสิร์ฟเนี่ย
ครับ
สาม แต้มติดนะ ก็ถือว่าดี
อ่า
แล้วก็จะมีน้องโมเมที่ลงมาช่วยในแต้มสำคัญ ๆ แม้ แม้ว่าเอาจริง
โอ้
ๆ เนี่ย จะมีจุดผิดพลาดอยู่เหมือนกัน แต่ก็ได้เห็นมุมดี ๆ แล้วกัน ผมใช้คำนี้
อืมนะครับคือโอเคแหละไอเกมโปแลนด์ก็เราพูดกันไปแล้วแล้วก็เกมเนี้ยแต่แอบเสียดายเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยเฮ้ยน่าที่จะ มันนิดเดียวแล้วมันก็น่าจะได้ มันจะมีช่วงหนึ่งที่เรา โอ้โห เกม เกมเจอกับ เบลเยียมเนี่ย เราแทบจะไม่ค่อยได้นำเลย แต่ในช่วงเซตที่สี่เนี่ย
อืม
ทุกคน คือเรานำถึง ห้าศูนย์ คุณต้อง
ใช่
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไปเร็วไง
ไอ้ ห้า ห้าศูนย์ ตรงเนี้ย คุณต้อม
อืม ผมว่าอย่างที่บอกไปอะ คือพอเรามีโอกาส หรือนำเนี่ย จริง ๆ Momentum มันกลับมาหาเราแล้ว แต่ว่าในช็อตนั้นเนี่ย เหมือนประมาณว่าพอเรานำปุ๊บเนี่ย ดันไปมีช็อตที่พลาดไง แล้วมันมีจังหวะ Counter Attack มาของฝั่งเบลเยียม ก็คือ Britt Herbots คือเบลเยียมเนี่ย เอาจริง ๆ นะผม
อืม
บรรยายในช่องตัวเองคุณแตงโม ผมยังแบบว่าไปตัดขา Britt Herbots ได้ไหม คือตีอยู่คนเดียวจริง
<chuckles>
ๆ คือแบบยกมายังไง
สามสิบแต้มนี่มันเยอะไปไหม
เยอะไปไหม มันก็ปก มันก็เคยมีคนทำได้สำหรับทีมที่มี เดอะแบก หนึ่ง คนน่ะ ในอดีตคิมก็เคยทำ
อ่า
ทำได้ สามสิบ แต้ม ผมว่ารู้สึกไทยก็เคยมีคนทำได้ใน VNL ในปี สองพันยี่สิบสอง ผมจำไม่ได้ว่าใคร มีคนทำได้
ครับ
มันคือมันมันสามารถทำได้ถ้าคนนั้นเป็น
อืม
เดอะแบก จริง ๆ อะ มันมีโอกาสทำได้ แต่ของเขาอะมันคือแบกของจริง
อืม
Britt Herbots คนเดียวเลยนะครับ
อืม
ซึ่งผมมองอย่างนี้แล้วกัน ผมว่า Herbots อะ ด้วยความที่เขาอ่านหน้าบล็อกไทยดี คือผมดูเนี่ย
อืม
เราพยายามปิดมุมตรง แต่เขาก็ตีฉีกตลอดนะ คือวัดดวงกันเลยว่า
อืม
อ่ะ มันต้องมา แต่เหมือน Herbots ก็มั่นใจว่าตัวเองตีฉีกดีกว่า
อืม
คุณสังเกต Herbots จะไม่ค่อยตีมุมตรง
อืม อาจจะไม่ค่อยจะตีฉีก
แล้วเขาตีฉีก ตีฉีกกดลงได้ตลอด ดังนั้นก็ต้องเป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับว่า เออ เราก็เข้าจุดโฟกัสในการ defense ไม่ทันเอง มันก็เลยทำให้บอลแรกไม่มา
อืม
เออ
อืม แต่โค้ชอ๊อตตอนที่ช่วงให้สัมภาษณ์จริงๆเขาก็บอกว่า เฮ้ย บอลเร็วเราทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ เขาพูดนะ
รับ เอ่อ ตอนนั้นน่ะ บอลรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอลเร็ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจำคำนี้ได้
อ่ามีแค่ช่วงนั้นใช่ไหม
อา แต่ตอนนั้นมันดีจริง ๆ แล้วเราจริง ๆอะแต้มที่เราได้มาส่วนใหญ่มาจากบอลเร็ว
เออ
เพราะไม่งั้นวันนี้เนี่ย แนนไม่ได้แต้มขนาดนี้หรอก
อ่า
นึกออกไหม วันนี้แนนน่ะได้แต้มเยอะ
ถูกถูก
ทัดดาวเนี่ยได้สิบแปด
อ่า
แต้มนะ คุณคิดดูเป็น top score ของทีมอะ นะครับส่วนอีกหนึ่งคนก็เป็นโมเมที่แบบลงมาในช่วงหลังแล้วเก็บแต้มได้เรื่อยๆ
อ่าอ่า
แล้วก็
อืมอืม
วันนี้บอลเร็วทำงานก็แทบ แทบจะคนจะมีน้องไก่วิมลรัตน์อะ ถ้าคุณไปดูอะ จะมีในช่วงแรกๆที่แบบได้แต้ม
เออที่คุณแนะนำอ่ะ
ใช่ที่ผมบอกว่าน้องไก่อะมันจะเข้ามาเปลี่ยนในเรื่องของวิธีการเล่นบอลเร็วหน้าเน็ต
เออ
เพราะว่าไก่ค่อนข้างจะคล่องตัวนึกออกไหม สูงยาวคล่อง
อืม อืม
เพียงแต่ว่า อะ บางทีมันก็ต้องดูหน้าบล็อก เพราะว่า แต่ผมว่าตัวจ่ายบางทีเราเห็นเนี่ย อย่างมีนุกนิกเนี่ยบางทีไหลยาวมีลูกนึงอะตอนเตยลงมาไหลยาวให้อย่างเงี้ย เออ เขาก็ดึงไปเหลือตัวเดียวก็ได้
อืม
มัน มันอยู่ที่จังหวะด้วยแหละ
อืม
ผมว่าแล้วบวกกับ
อืม
จิตใจอะ โค้ชอ๊อตได้สัมภาษณ์หลังเกม ถ้าคุณไปดูหลังจบเกมไม่รู้ ถ้าใครที่ดูถ่ายทอดสดผมไปดูคือ
อืม
โค้ชอ๊อตบอกต้องเสริมเรื่อง mentality เพราะว่า
อืม
ในเรื่องของเวลาในการรับ pressure มาในจังหวะต่างๆที่แบบ เฮ้ย มันจะไปจะไปมันต้องหลุดอะ แล้วมันยังมีความแบบว่าเอาชนะตรงนั้นไม่ได้
อืมอืมอืม
ผมว่าวันนี้มันเรื่องจิตใจล้วนๆ วิธีการไม่ได้แพ้เขามาก เพราะว่าถ้าไปดูในแต้มของ opponent error ก็คือการเสียแต้มให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย กลายเป็นว่าเราเนี่ยเรียกว่าเสีย เสียน้อยกว่าเขาด้วยซ้ำนะ
อืมน้อยกว่า
เออ
Error เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คให้
อาขออภัยเรามากกว่าหนึ่ง ครั้ง เรามากกว่า หนึ่ง ครั้งเรามากกว่าครั้งหนึ่ง
โอ้
เรามากกว่าคือเราเสียให้เขา
อา ๆ
สิบเก้า เขาเสียเรา
อา
สิบแปด เท่ากับคือเขาก็เสียให้เราใกล้เคียงกัน
เพราะฉะนั้นตรงนี้ตัดออก
ดังนั้น อืม ตรงนี้ตัดออก นึกออกไหม คือเอาจริง ๆมันอยู่ที่ตัวเรา
มันใกล้เคียง
มันอยู่ที่ตัวเรา
อา
เออ เพราะว่าทุกอย่างมันสูสีหมด
อา
สถิติเกมรับ เกมบุก ทุกอย่าง
ถูกมันห่างกันแต้ม
นะครับ
สอง แต้มอะ
ใช่ มัน มันอยู่ที่ตัวเราล้วน ๆ นะครับ มัน ผมว่ามัน
อืม
จะว่าน้องเล่นไม่ดีก็จะว่าไม่เต็มปากนะ แต่โอเค มันมีบางคน ผมใช้คำว่าบางคนแล้วกัน ไม่อยากจะไปเจาะตัวน้อง เพราะว่าน้องตอนนี้มันก็สภาพจิตใจไม่ค่อยดีอยู่ แต่ว่ามัน ร่าง กาย มันพอได้
หวั่นอยู่ไหม?
ก็คือ ก็คือในเรื่องของ เอ่อ เอ่อ human error ส่วนใหญ่ คือ
อา
บางทีบอลแรกเรา
อา
เขา คนก็จะไปโฟกัส เฮ้ย ทำไมคนนี้รับไม่ได้อีกแล้ว ทำไมคนนี้มันไม่มา ไม่ติด อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องที่โคชต้องพิจารณาแล้วกัน ผมใช้คำนี้
อืม
คือคนอาจจะมองว่าผมพูดกลาง
อืม
ๆ แต่ผมไม่อยากจะด่าไง ไม่รู้จะด่าทำไม ผมใช้คำนี้
อืมๆอืม
นะครับ ดังนั้นก็ต้องมองเป็นกลาง ๆ ว่าโคชเขาเห็นแล้วว่าไม่ได้ เขาก็ต้องเปลี่ยนเอง ถูกไหม
อืม เพราะว่าอันนี้หน้าที่ของโคช
ใช่
โคชอ๊อตรับไป
รับไป ก็ ก็ส่วน โค้ชอ๊อตเขาก็บอกเขาก็รับผิดชอบในส่วนที่เขาทำไง
<chuckles> เออ เออนะฮะ
เออ
อะ เพราะฉะนั้นเกมนั้นน่ะว่ากันไป แต่เราพูดให้เห็นว่าแต่ละคนมัน character มันชัดแล้วนะ ตอนนี้มันเริ่มที่จะแบบ
มันเริ่มมี
เฮ้ย อ่า มันเห็นแล้วว่ายังไงปีเนี้ยจะ
ใช่
จะ แต่โอเค แต่มันมีอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือข้อดีก็คือว่าดาวรุ่งของเราฉายแสงนะ ไม่ว่าจะเป็นยูฟ่า ไม่ว่าจะเป็นนุกนิกนะครับ
อืม
หรือเอ่อ
อืม
ใครคนนะวลิศลาถูกไหม
เออ เฟิร์น เฟิร์น เฟิร์นนี่น่าจะเด็กสุด เพราะเฟิร์น สิบ สิบเก้า
อืม ครับ
อืม
คือเฟิร์นเนี่ยโอเคอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหมาแล้วแบบร่างทองแล้วแบบเด่นกว่าพี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเฮ้ยหลายๆจังหวะเฟิร์นทำได้ดีนะเว้ย
อืม คือต้องบอกอย่างงี้ว่าจริง ๆ เนี่ย ไอ้ตำแหน่งนี้เนี่ยมันต้องเป็นของบุ๋มบิ๋มในการที่จะออกสตาร์ตเป็นตัวจริง เพียงแต่ว่าผมบอกมาหลายคลิปไม่ว่าจะเป็นทางของแตงโม
อืม
หรือว่าจะเป็นช่องทางผมเนี่ย น้องยังมีอาการบาดเจ็บ
อืม
อาการบาดเจ็บนั้นมันเรียกว่าอาการบาดเจ็บเรื้อรัง ดังนั้น
อืม
อะ คุณเป็นนักกีฬามา คุณก็จะรู้ว่าไอ้การเรื้อรังเนี่ย มัน มันเล่นได้ เล่นได้หมดแหละ แต่มันจะมีอาการแปล๊บ ๆ บ่อยๆ
อืมอืม
ใช่ไหม ดังนั้นน่ะโคชเขาประเมินแล้วว่ามันไม่ร้อยแต่
ได้ประมาณหนึ่ง
อ่า แต่ประสบการณ์ของบุ๋มบิ๋มอะ ก็จะเห็นได้ว่าในช่วงเซต สาม เซต สี่ บุ๋มบิ๋มลงมาช่วยเกมรับอะไรได้ดี แต่ว่าถ้าเราสังเกตดี ๆ อันนี้ถ้าไปดูเจาะแต่ละจังหวะที่บุ๋มบิ๋มตีเนี่ย
อืม
มันจะไม่หนักเท่าเดิม
อืม
เพราะมันเป็นอาการบาดเจ็บเรื้อรัง
อาไม่หนัก
น้องไม่ผิด
เออ
ไม่มีใครผิดครับ แต่มันผิดที่ว่ามันไม่สมบูรณ์ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเฟิร์นก็ได้ประสบการณ์
อืมเอ๊ะแต่จะบอกว่า นิดนึงคือเรา เรา เอ่อ เห็นหลายท่านบอก แต่ผมก็รู้สึกนะว่าวันนี้เราฆ่าไม่ตาย เรา เราเบาไปนิดนึง
ผมว่าจริง ๆ ฆ่าไม่ตายเนี่ย เราน่าจะโดนบ่นทุกนัด เพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยเจอกับโปแลนด์เนี่ย
<chuckles>
วันก่อนเจอกับโปแลนด์เนี่ย ก็เป็นคำเดียวกันนะครับซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่ว่าไม่อยากจะฆ่าไม่ตายนะ
เออ
แต่บางทีเรามีความหนัก แต่ความหนักของเอเชีย เจอกับทางด้านของยุโรปอะ บางทีมัน มันก็ต่างนะ เหมือนฟุตบอลเราก็พูดมาเสมออะ เราบอก เออ เราสู้ได้ พอเจอยุโรปคุณก็เข้าใจว่ามันแรงกระแทกกระทั้นน่ะ
ยังไง
มัน มันขาดบ้างนิด
อา
ๆ หน่อย ๆ อะไรเงี้ย ถูกไหมมันมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถจะไปแก้ไข
อืม ๆ โอ้โฮ
physical ได้ครับ แต่ว่าถามว่าตี
อา ๆ
อ่ะ ส่วนหนึ่งก็มาจากการตีคมด้วย อ่ะ ผมยกตัวอย่างอย่างซารินะโคกะของญี่ปุ่นที่เพิ่งเลิกเล่นไปอ่ะ เขาตัวพอๆกับเรานั่นแหละ
อา
แต่เขามีในเรื่องของการมุมตีที่คม
อา
การ
อา
เล็งบอลที่ดี อ่ะ อันนี้มันก็เป็น skill ที่ต้องไปฝึกเพิ่ม แต่ยอมรับครับว่าไทยเนี่ยยังเรียกว่าปิดสกอร์ไม่ได้เอง
อา โอเค อะ คราวนี้เจอตุรเคียครับ ยังไงครับ
ก็ผมว่าตุรกีชุดนี้อย่างที่บอกไปจริงๆหลายคนเนี่ยประกาศ สิบสี่ คนมาเนี่ย เอ้ยมันไม่มีคนนั้นคนนี้มา แต่อย่าลืมว่าจริงๆเนี่ยผู้เล่นสำรอง สี่ คนที่เขาเอามาด้วย ก็คือเขาไป สิบแปด เหมือนเรา ก็มีการซื้อเอิร์สเบย์นะครับ
อืม
ก็เป็นตัวหลักเซตเตอร์ กู อาเซรากูเนสก็ยังอยู่นะครับ เอฟราคาราคูดมีชื่อ ไอเซ่คูรักเนี่ยยังมีชื่ออยู่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ส่งแค่นั้นเองนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยชุดนี้ถ้าเราไปดูในเกมของฝรั่งเศสเขาจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นพอสมควรนะครับ
อืมๆ
โดยเฉพาะในตำแหน่งตัวรุกเนี่ยถ้าเราไปดูจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีการใช้อย่างออกสตาร์ทเนี่ยจะเป็นฮันเดบาลาดินนะครับ ก็จะมีอากอสนะครับที่จะเป็นลิเบโร มีเอลิฟชาฮินเป็นมือเซตนะครับ
อืม
มีเดนนิสนะครับ มีทางด้านของคาลัก มียับรักนะครับ แล้วก็คูรูตาชูเนี่ย คือไอ้ที่พูดมาสี่ตัวหลังเนี่ยเป็นตัวที่หลายคนอาจจะไม่ได้คุ้นหน้าคุ้นตาสักเท่าไหร่นะครับ อย่างไอ้เจ้าเดนนิสเนี่ย เดนนิสอูยานิกเนี่ย โอ้โห ก็ประมาณสักอายุ ยี่สิบสาม เองอ่ะ อายุ ยี่สิบสาม
อืม
สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ประสบการณ์เล่นกับทางด้านของเฟเนบาเช่เนี่ย
โอ้โฮ
โอ้โห ไม่น่ามีปัญหานะครับ
อืม ทำไป สิบหก แต้มด้วยนะ
ใช่ครับ
โอ้โฮค่อนข้างเยอะเลย
ดังนั้นนะผมว่ามัน เอ้ย ขออภัยเล่นกับวาคีฟ เล่นกับวาคีฟ
เออ
เล่นกับวาคีฟนะครับ ก็จะมีไอ้อย่างอัสลีคาลักเนี่ย เล่นกับเฟเนบาเช่ ยับรัก
อืม
เออร์เคกเนี่ย เล่นกับทางด้านเอสกาชิบานะครับ แล้วก็ไอตัวอเล็กเซียคูรูตาชูเนี่ย
อืม
เล่นกับกาตาซาราย ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันคือตัวท็อปในลีกและกัน ซันดารารีเลือกมาเพราะว่าจากผลงานในลีก ดังนั้นเมื่อมันผสมกับทางด้านของตัวเก่าอย่างฮันเดบาลาดินที่เขามีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
มีทางด้านของเอลิฟชาฮิน แล้วก็ทางด้านของอากอสที่เล่นในตำแหน่งของริเบโรเนี่ย ก็ถือว่าเขาอยู่ในยุคสร้าง gen ใหม่นะ ปีนี้อยู่ในยุคสร้าง gen ใหม่เยอะสำหรับทุกๆทีมนะครับ
อืม
แต่ว่าตุรกีเนี่ยผมเห็นในเกมที่เจอกับทางด้านของฝรั่งเศสเองเนี่ย เขาก็ค่อนข้างจะทำผลงานได้ดีนะครับ โดยเฉพาะเดนิสกับคูรูตาชูที่เราพูดถึงสองตัวที่เขาดึงเข้ามาเนี่ย
อืม
ดังนั้นนะผมมองว่าเราจะเจอเกมบุกใหม่ๆจากตุรกี เพราะว่าปกติเราจะเจอคาราคูด เมลิซาวากัส เจอฮันเดบาลาดิน ตัวเดิมๆ เจอกูเนส ในตำแหน่ง middle blocker ถูกไหม
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยผมว่าเราจะต้องทำการบ้านพอสมควรนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าเกมเนี้ยเจอกับตุรกีเราจะมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกาย
เราล้ามากตอนนี้
เพราะว่าเราแข่งมาเราแข่งมา สอง วันติด เราเล่น สาม เซตแบบแต้มเยอะ
อืม
กับ สี่ เซตแต้มเยอะ
อืม
สอง วันติด
เหนื่อยเหนื่อย
มีโอกาสที่จะล้า ส่วนตุรกีเนี่ยเล่นกับทางด้านของฝรั่งเศสเนี่ยชนะไป
อืม
สามหนึ่ง เขามีโอกาสพักอีก หนึ่ง วัน เจอเรามีโอกาสใส่เต็มครับ
อืม
ผมมีโอกาสใส่เต็ม ผมมองว่ามุมชนะเรา เรายากมากกว่าการเจอเบลเยียมเยอะ
เออ
ความหวังที่ดีที่สุดคือเราสามารถเก็บกี่เซตจากตุรกีได้ครับ
อ่ะ กี่เซตครับ ทีมชาติไทยเจอกับตุรกี วอลเลย์บอลหญิง VNL
อืม
ฟันธงครับ
ผมว่านะ ขอเสยผมหน่อย ผมปิดหน้า <chuckles> คืออย่างงี้ ผมมองว่าตุรกีน่าจะชนะเราอะ แต่เราน่าจะเก็บเซตได้ ผมว่าน่าจะ สามหนึ่ง คือมันเห็นแล้วว่าจริง
อืม
ๆ เนี่ยเรามีโอกาสเก็บเซตได้ทุกวัน อยู่ที่ว่ามือมันเข้าฝักวันไหน
อืม อืมอืม
ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะเข้าฝักมา หนึ่ง เซตได้ก่อนก็ไม่แน่ แต่ผมว่าเราจะไม่แพ้เกม ศูนย์ แล้ว หลังจากนี้นะ หลังในสัปดาห์ นับสัปดาห์นี้ หลังจากเกมที่เจอกับทางด้านของเบลเยียม
อืม รู้แล้วว่าต้องเอาเซตให้ได้
อืม ซึ่ง ซึ่งเมื่อสักครู่ผมดูว่าตอน ตอน ตอนหลังเกมก่อนที่เราแพ้เบลเยียมเนี่ย
อืม
เพียวก็พูดเองในฐานะกัปตันน่ะ แม้ว่าส่วนตัวจะโดนวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนวอลเลย์บอลเยอะนะ
อืม
แต่ก็ในฐานะกัปตันก็ต้องออกมาพูดแหละ
อืม
เกมแบบนี้ผมพูดจริงๆว่าเวลาแพ้นักกีฬาไม่อยากพูด เพราะมันอึดอัดใจที่จะพูด
โอ้มันมัน เห็นหน้าเพียวเปล่าล่ะ เห็นหน้าเพียวเปล่าล่ะ
อ่า มันอึดอัดใจที่จะพูด แต่อ่าน้องก็ต้องพูดเพราะเป็นกัปตัน ก็อย่างที่เห็นครับ
เออ
ก็คือมันก็จบไม่ลง แต่ว่ามันก็มีเรื่องดีก็คือได้เห็นใครที่มันสามารถลงมาวนได้หัวเสาเรา หกเจ็ด คนน่ะ
ครับ
มันวนลงมาตีได้นี่คือสิ่งที่ดี ผมว่าหนึ่งเซตมี
อาได้ทุกคน
หนึ่ง เซตมี แพ้ แพ้เป็นเรื่องปกติ
ครับ
ผมว่าคนไทยรู้อยู่แล้วในใจว่า แม่มันเป็นรองจริง
ต้องเข้าใจ คุณต้องเข้าใจ
อืม
นะครับ อ่ะ ยังไงเดี๋ยวติดตามรับชมนะครับ หกโมงครึ่ง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเจอกับตุรกีนะครับ
จ้ะ
ยังไงติดตามกันได้นะครับ
ครับ
ก็ทั้งสองช่องทางทั้งของคุณต้องพัฒนี่ แล้วก็แตงโมลงปิยพงษ์ยิงนะครับ
อืม
ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนของเราทั้งสองช่องเลยนะครับ
ครับ
อ่ะ วันนี้คุณต้องขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
ลาไปก่อน สวัสดีครับ